ยากปะเตรียมของหมู่เท่ มันยาก สุดยอด
เห็นเธอกินแบบอร่อยอ่ะ เรามีความสุขจริงๆนะ
สุดยอดสุดยอด
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้หมู่แอ๋มก็แต่งหน้าแต่งตัวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมที่จะไปทำงาน เราต้องทำกับข้าวให้หมู่เท่กินช่วงเช้านะคะ เพราะว่าวันนี้หมู่เท่มีการซ้อมกองเกียรตินะคะ อาจจะเลิกช้านิดนึง ฉะนั้นเราต้องทำกับข้าวให้หมู่เท่กินก่อน เดี๋ยวเป็นลมเป็นแล้งไปนะคะทุกคน โอเคค่ะ วันนี้หนูก็คิดเมนูง่ายๆนะคะ มีเวลาสักประมาณ 15 นาทีนะคะ เมนูนี้ง่ายๆ ใครๆก็ทำได้นะคะ วันนี้หนูจะทำกับข้าวทั้งวันให้หมู่เท่ แต่ไม่รู้ว่าตอนเที่ยงจะได้ทำหรือเปล่านะคะ ทุกคน เดี๋ยวรอดูสถานการณ์ตอนเที่ยงนะคะ แต่ตอนเช้านี้ต้องทำกับข้าวให้หมู่เท่แล้วนะคะ โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะ
มาดูกันว่า 1 วันหมู่แอ๋มทำอะไรให้หมู่เท่กินบ้างข้าวมื้อแรก
กับ
วันนี้ก็ทำข้าวทอดใส่ไข่นะคะ เป็นเมนูที่ง่ายมากแล้วก็อร่อยด้วย เชื่อว่าหลายๆบ้านเคยทำแล้วก็ทำตลอดแน่นอน แอ๋มคบกับหมู่เท่ใหม่ๆ เคยไปบ้านหมู่เท่ ตอนเช้าทำเมนูนี้ให้พ่อปู่แม่ย่ากิน แซ่บว่าซั่นพี่น้อง หมู่เท่แล้วบอกว่าเราเคยกินแต่จี่ข้าว บ่เคยกินแบบทอด ก็เลยบอกว่าคิดถึงเมนูนี้จังเลย เธอทำให้กินหน่อย หมู่แอ๋มก็เลยจัดให้เต็มคาราเบลเลยค่ะมื้อนี้ วันนี้ใส่เครื่องแบบทำกับข้าวเลยนะคะทุกคน ไว้แล้วถ้าจะทำตั้งแต่ 6 โมง กลัวมันเย็น กลัวมันบ่แซ่บค่ะพี่น้อง ก็เลยได้เฮ็ดยามนี้เลย จั่งฮ้อนๆ หอมๆ แซ่บๆ ค่ะ อย่าดราม่ากันนะคะ
นี่ค่ะ
ปาดติโธ่ ของชอบ ของชอบ
ลองชิม ครับ มันร้อนนะ
ร้อนว่ะ ร้อนร้อนหน่อยยิ่งแซ่บ
ใช่ เมนูนี้ต้องร้อนๆ ถึงจะอร่อย
กับข้าวเช้าอร่อย อร่อย หอมเลยนะ
หอมไหม
หอม หอม
กินข้าวแล้วก็ไปทำงานนะ
ไปส่งไงเด้อ
ฮะ
ไปส่งนะ
โอเค
ป้อน ป้อน ป้อน
เป่าหรือยัง
เอาแล้ว แซ่บปะ
ใส่ยาไหมเนี่ย เมียทำกับข้าวให้กิน
เอาขังเข้าให้เมีย
ขังให้เมีย
ดี
สิบเอกขันรองเท้าให้
สิบโท
สิบโทค่ะ เบิ่งเด้อพี่น้อง ผู้ใดใหญ่บ่ใหญ่ก็เบิ่งเอา <laughs> FC พระวาดใจกล้านะ
ของแท้นี่
อะไรนะ
บะหมี่เหลืองต้มยำหมูกรอบ
อันนี้คือเมนู
ตอนเที่ยงครับ เพราะว่าตอนเที่ยงฝึกไง ไม่ได้จับโทรศัพท์
สั่งไว้ตั้งแต่ 8 โมง โอเคค่ะ พร้อมไหมไปฝึก
พร้อม
ไปเลยค่ะ
ไปทำงานแล้ว
ไปทำงานกันค่ะ
หอบเขาหอบของไปฝึก
โอเค มีหอดเก้าอี้พี่น้องโอ
ไปนั่งให้มันปวดดากปวด้เอวได้ถอแล้ว
ย โอเคค่ะ
บ๊ายบาย
ตอนเที่ยงเจอกันนะ ผู้ชายหอมแก้ม ส่งผู้ชายไปทำงานแล้วนะคะหมู่แอ๋มก็จะไปทำงานเหมือนกันค่ะไว้เจอกันตอนเที่ยงนะคะ
ทำให้หมู่เท่ห์กินแล้วหมู่แอ๋มทำเยอะมากเอามาแบ่งน้องๆที่ทำงานแล้วก็น้องพลทหารค่ะ
เมื่อเช้า ก็เลย
กินจากพี่หมูแอ๋มค่ะ
เออ อ่ะ เอาเยอะๆเลยนะอาจจะจืดก็ได้เพราะว่ากลัวเค็ม
ครับ
อืมอร่อยนะคะ
อร่อยใช่ไหมคะนี่
อร่อย
อะไรไม่ต้องตกใจเอาข้าวจี่ให้อามหน่อย อันนี้ผู้หมวดทำเองเลยนะ
กินได้ไหมนี่
เฮ้ย อร่อยบอกว่า จืดหรือเค็ม
อร่อยครับมันดีครับ
เออโอเค
พักเที่ยงแล้วแอมได้สั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำให้หมู่เท่เลยมาเอาที่ร้านเองเลยค่ะ
หมู ก็ อุ้ยเท่าไหร่ ไฟ
ที่ร้านบริการดีเกินค่ะก็เลยแซวเลยค่ะเด้อค่อยมีผัวแล้ว
แม่ ยา
นี่
อ่ะบะหมี่หมูกรอบต้มย้ำ
โอ สุดยอดสุดยอดไปเอาเสืออาจารย์ได้ไหม
ฮะ
เอาเสืออาจารย์ได้ไหม เอาเสืออาจารย์มาครับ ของแท้ของแท้ ของแท้ของแท้มันไก่มือเงินเดือนรอกันดิ มา จัดการเลยครับจัดการเลยครับลงมือเลยครับ
พี่แอมให้ด้วยเหรอ
ถูกต้องแล้วเนอะ ปรุงมาแล้วไปนี่
ยัง
ปรุงให้ได้แซ่บๆเลยนะ
ปรุงให้ด้วย
ครับผม เอาแบบ
ซื้อให้ถ้วยมาให้
เออ เออ
ปรุงให้
ครับ
ป้อนให้ไหม
ได้ก็ดี
เคี้ยวให้ด้วย
ได้ก็ดี
ข้าวกับอะไร
ตอนเย็นยังไม่อะไรเลย มีอะไรน่ากินเราอยากกินหนึ่งไก่อะไรอยู่วะหากินหนึ่งไก่ หนึ่งไก่อะไรวะหันอยากกินเลย
เปลี่ยนเบิร์ดนี่
ถามแค่นี้แหละได้ปะ ได้ปะ
ใส่เงิน
เออเงินก็ออกก่อนแล้วเนาะเงินเดือนออกที่โอนขึ้นเห็นหรอ
<laughs> ต้มไก่น้ำปลาเธอเคยกินยังเธอยังไม่เคยกินอันนี้
ยังไม่เคยยังไม่เคยเอาอะไรเมนูก็อะไรมาแต่เป็นไก่แบบเส้นตำแจ่วแซ่บๆแล้วก็ สดน้ำไก่เปื่อยๆอย่างเงี้ยแบบนี้แบบนี้ได้ไหมปะ
ยำเทียยังบ่กินเลย
น้ำเพียงท่านได้กินอยู่พออย่างเงี้ยแรงละ โอเคไหม
โอ้ จ้า
จัดไป
รับทราบจ้า
ครับฝีมือหมูแอม
นี้ก็เป็นเวลา 4:30 จะ 5 โมงแล้วนะคะทุกคนหมูแอมเลิกงานแล้วแต่หมูเท่ห์ก็เลิกงานแล้วเหมือนกันนะคะแล้วก็ไลน์มาบอกว่าหิวข้าวมากนะคะหมูแอมก็เลยจะไปตลาดเพราะว่าตอนเที่ยงอ่ะหมู่เท่ห์ได้สั่งการไว้บอกว่าอยากกินเมนูไก่แจ่วแซ่บๆพี่น้องมื้อนี้หมูแอมกะสิเฮ็ดไอ้ยามแลงกะสิเฮ็ดแบบไก่ต้มน้ำปลาแจ่วแซ่บๆค่ะพี่น้องโอเคค่ะไปตลาดกันเลยค่ะ
เลิกงานแล้วหมู่แอ๋มก็ไปตลาดก็ซื้อของเข้าเรือนค่ะมื้อนี้หมดไป 400กว่า
หิวข้าวยังคะ
หิวคักขนาดเลยตอนนี้
บาท
ยกของให้หน่อยน้ำอยู่หลังรถ
โอเค
จะไปไหน
ไปเตะบอลไปเตะบอลได้ไหม
กี่โมง
สัก6:30
6:30เหรอ
ใช่ครับ
โอเค แล้วแต่
<laughs> แล้วแต่นะมันหมายความว่ายังไงเนี่ยนะ
แล้วแต่ไง
มันหมายความว่ายังไง
ไอจะไปทำกับข้าว
อ๋อ
มันเป็นตาสูนเด้อค่ะพี่น้องสั่งเฮาเฮ็ดกับข้าวแล้วบอกว่าสิไปเตะบอลมีหลายคอมเมนต์มาแซะมาด่าหมู่แอ๋มบอกว่าเป็นหยังคือบ่ให้ผัวออกจากบ้านคือบ่ให้ผัวไปเตะบอลพี่น้องหมู่เท่แล้วเตะบอลเสร็จแล้วหมู่เท่แล้วบ่กินข้าวเฮาเสียใจเฮาเสีย self แล้วสิสั่งเฮ็ดหยังเฮ็ดกับข้าวแม่นบ่คะบอกว่าวันนี้ไปเตะบอลไม่ต้องทำกับข้าวนะเออโอเคค่ะพี่น้องค่ะก็สิรู้เรื่องเว้ารู้เรื่องบ่ต้องเฮ็ดกับข้าวบ่ต้องเมื่อยแต่ว่ามื้อนี้หมู่แอ๋มตั้งใจเฮ็ดให้หมู่เท่กินแล้วแม่บ้านแบบเฮาก็รู้สึกน้อยใจเด้อค่ะเป็นไดล่ะเว้าคำเดียวเกือบเบิดคลิปมามาพี่น้องเฮ็ดกับข้าวต่อที่เฮารอไก่สุกไก่เปื่อยเฮาก็มาตำแจ่วค่ะใส่พริกมะเขือเทศเอ้ยบ่แม่นอิหยังนะกระเทียมบ่ล่ะด่าผัวหลายลืมเลยน้ำตาลปี๊บนะคะไม่ได้ถ่ายลืมเด้อค่ะพี่น้องแล้วก็ใส่น้ำต้มไก่นั่นล่ะค่ะใส่รากผักชีมะนาวจังซี่ค่ะพี่น้องแซ่บๆยั่วๆทำตามใจเราทำตามรสชาติปากเราเลยค่ะบ่ต้องคิดหยังหลายบ่มีผิดบ่มีถูกมันอยู่ที่ว่าแซ่บหลายแซ่บหน่อยส่ำนั้นล่ะค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะไก่เปื่อยๆป๊าดผักยามนี้ก็หิวข้าวคือกันเด้ค่ะแล้วๆก็ขึ้นจานเลยจ้า
สุดยอด
หิวข้าวค่ะ
<laughs>
กินเลย
เปื่อยคักบ่ครับ เปื่อยคักอยู่บ่
ลองชิมดู
โอ้โหสุดยอดเปื่อยคัก
เปื่อยไหม
ในการในการ
ได้การได้การ
การในการ ครับ เอาเรื่องมาหมู่แอ๋ม
อร่อยไหม
อร่อยมาก
น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบแซ่บๆพี่น้องเบิ่งป๊าดหอมแรง
ถ้าเป็นสมัยประเทศเขียวนี่จับหูเลยเนี่ย
<laughs>
ยากบ่เตรียมของหมู่เท่ มันยาก สุดยอด
เห็นเธอกินแบบอร่อยอ่ะ เรามีความสุขจริงๆนะ
สุดยอดสุดยอด
<laughs> ไปคลิป ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย